สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Notty Story เช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับในเกม Dark Souls 3 จากครั้งที่แล้วที่เราชนะไอ้พรทิพย์ บอส ที่มี อันติเป็นร่างแยกนะฮะ ก็เฉยๆฮะ <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่ โอเคฮะ จากพาร์ทที่แล้วเราก็จะมาลุยต่อกันที่ ทางนี้แล้วกันแล้วทางนี้มันขึ้นยังไง ต้องขึ้นไปตรงนั้นนะฮะถึงจะเปิดตรงนี้ได้โอเคไปลุยต่อ มาถึงก็ปล่อยไฟใส่กันเลยนะ โอ้โหเป็นมิตรกันจริงๆโอเค นี่ไงมาทางนี้ได้ เก็บของ โอ๊ยยังไม่ลงหรอกมาทางนี้ก่อน พวกแกนี่นะ ให้ฉันไปดีๆเถอะ พ่นไฟใส่ฉันทำโอ้ยไม่อีกแล้วนะฮะ เฮ้ย ไม่ไง เปิดได้เฮ้ย ตรงนั้นมีตัว เพชรอยู่ เดี๋ยวไปเอา ของไปเอาของ อ้าว คนนึกว่าทีเดียวตาย สยามเจียม ตรงนี้มีกล่องนะฮะแต่เกมนี้ทุกคนอย่าลืม ความประมาทจะเป็นหนทางสู่แห่งความตาย กล่องเกมนี้ไม่เหมือนกับ Elden Ring นะจ๊ะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเปิดเราก็ต้อง ตีก่อนนี่ไงว่าแล้วว่าแล้ว ฮึบ ตาเอ๋ ฮึบ กึบ อ้าวกอดใครเหรออ้าว ฮึบโอ้เตะเตะเตะ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวน่าเกลียดน่ากลัวนะฮะแต่ของมันก็จะได้เป็นของดีโกลเด้นโอ้ในคาถาได้หอกมา ไม่ใช่ไฟทางนู้นไปไงวะหรือไม่จำเป็น ไม่น่าจะจำเป็นไปโอเคฮะ ไปต่อกันเลยดีกว่าแต่ก่อนจะไปต่อขอลงไปที่พรก่อนนะฮะ มาละ กลับมาเจอกับมันอีกครั้งไอ้พวกพ่นไฟเล่น โอ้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 เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกึบก่อน ลนไฟเพิ่มก่อน มันใช้ไฟไม่ใช่ว่ามันจะแพ้มันจะไม่แพ้ไฟ ต้องลองดู ปึ๊บ เห็นไหม แต่ มันก็น่าหมั่นไส้จริงนั่นแหละ ตายซะ ชึบ หลบ เก็บทีละตัวเก็บทีละตัว ไม่เท่าไหร่หรอก อะไร นักหนาฮะ เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้อ้าว อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย เฮ้ย หลบยากมากเลย เอาเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ชุดอย่างกับในเกม Game of Thrones นะฮะ โอ้โห มึงผิดเรื่องปะเนี่ยอยู่ดีก็มาลุมกูเนี่ยฮะ พอดาบม่วง หน้าตาเหมือนไคโลเลนเลย โอ้โอ้ โอ้โหไอ้นี่เหมือนใครวะเนี่ย พวกคุณเป็นใครกันครับทำไมอยู่ดีก็มาทำร้ายผม ผม ไม่ได้จ่ายตังอะไรพวกคุณหรือเปล่า มาทวงตังเหรอหรือยังไงทวงหนี้เหรอ แป๊บนึงแป๊บนึง แม่ ผมไปติดหนี้พวกคุณมาใช่ไหม คุณถึงได้ทำร้ายผม แลกคนละหมัดอีกแก ไม่ดีเลยนะฮะ ตายคู่ไปเลย <laughs> มีสองถึงให้ของแค่คนเดียวเลยนะใจร้ายไปเปล่า เฮ้ย เผาไฟไว้เผาไฟไว้ ที่นี่ที่ไหน ทางนี้ไปได้ แล้วก็มาทางนี้สิครับ ทางตรงมีแต่เราต้องข้างๆไว้ก่อนเลาะแคม เอาคนที่คุ้นเคย ทำไมต้องไปเจอมันที่แบบนี้ด้วยเนี่ย ต้องหนีไปเลยผมวิ่งไปเลยดีกว่าน่าจะเยอะนะผมวิ่งไปเลยดีกว่า วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย เอา แป๊บ ก่อนจะวิ่งไป ขอสักตัว เอา โอ้โอ้ โอ้ วิ่งเลยดีแล้ว อย่าไปสนใจมัน อย่าไปสนใจมัน เราวิ่งไปเลยดีกว่า นั่นไงนั่นไง นั่นไงแล้วพรอยู่ไหนวะเนี่ยมีพรใกล้ๆไหมเดี๋ยวนี้ โอ้ปกตินี่หาง่ายง่ายพรที่ต้องการหาไม่เคยเจอ ฮึบ โอ้โห ไหวพริบทั้งนั้น พรข้างในนี้มีไหม จะมีให้กูสักหน่อยก็ไม่ได้นะ เฮ้ย หนึ่งคันโยก ไปไหนต่อแล้วเนี่ย ขอหาพรก่อนเดี๋ยวกลับมาฆ่าไอ้พวกนี้ มั้ง กลับมาหาทางเพิ่มไง ไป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  ก็คือยังไงต้องหมุนเหรอ เดี๋ยวนะ ผมว่ามันต้องมีทางที่ตัดขาด นั่นไงพร นี่ไงมาละ เห็นไหมว่าแล้วต้องมีสะพานที่มองไม่เห็น โอเคขอนั่งสคริปต์หน่อย ใครนั่งอยู่นั่นเอาเป็นว่าผมไม่สนใจแล้วกัน ตรงนี้ลงไปได้ ลองทดสอบความแม่นของกัน ลงอีกแล้วนะฮะ เกมนี้ชอบแบบนี้ตลอดเลยนะ ลงค่อยๆลง ค่อยๆลงไป ไหนลงไปสิลงไปอีก อ้าวในชุดมา โอ้ นี่ที่ไหนวะเนี่ย อ๋อรู้แล้วอ๋อตรงนี้ก็คือ ตรงนี้นี่เองแหละฮะก่อนที่เราจะเจอบอสอเด็กโอเคเดี๋ยว โอเคเมื่อกี้เราลงไปตรงนู้นแล้วนะฮะ ปึ้ง โอ้นั่นไงของพลาดของโอ้โหธนูปักเท้า2ดอก ในสเกล โอ้ตรงนั้นก็มีของ สงสัยต้องผ่านมันไปอีกรอบนะฮะ ยี่ เมื่อกี้วิ่งผ่านรอบนี้สงสัยต้องประหาร มันสงสัยมันจะได้ประหารเราไม่ได้เราประหารมัน ลงทางนี้ได้ไหม ลงได้ โอ้โห โอ้ผลลัพธ์ไม่ต่างเดิมจากเดิม ทึบก่อน โอ้โหมันยิงกันรัวๆเลยอะ สนุกไหม ยิงกันได้สนุกไหมฮะ ไปกันวะเนี่ย เอ้าแล้วกูลงมาอีกทำไมวะเนี่ย โอ้โหเฉียดหัว มึงคิดว่าพวกมึงเป็นใครกันเนี่ยทำไมยิงแม่นแม่น โอ้โห เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าตกมาแล้ว ซึ่งเราก็กลับมาถึงอีกครั้งซึ่งผมคิดดูอีกทีแล้วก็ตระหนักได้ว่า วิ่งผ่านไปเลยดีกว่า <laughs> เราจะเสียเวลากับมันทำไม แค่ของชิ้นอันชิ้นเดียว2ชิ้นเอง ก็ไปเก็บนั่นแหละแต่แค่ แล้วก็วิ่งผ่านไปดีวิ่งผ่านเพื่อไปเอาของไง พวกแกมันนักเลงแค่คนเดินผ่านก็ทำร้ายกันได้ลงคอ ต้องไปทางไหนวะเนี่ยสุ่ม ทางไหนดีวะ ทางนี้แหละ นั่นแหละยิงไปเถอะ นี่เนี่ยตรงนี้แหละใช่เลย เฉียดตีนไป มีไหม เอาคุณโอ๊ย ต้องขึ้นไปอีกรอบไหมเนี่ย ถอยก่อนถอยก่อน ตรงนี้ไม่ตรงนั้นมีบันได มีกระไดมีกระได ถีบลงไป ไม่ได้ถีบนี่หว่าลงมาได้เลยหมูต้องถีบ อ๋อ shortcut อ๋อ โอเคตอนนี้เราก็จะได้มาถึงนี่เร็วขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นโอเคเลย อ่ะโอเค แล้วต่อไปฉันก็ต้องลงไปสินะเพื่อที่จะไปขึ้นทางลัด เพื่อขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง อ่ะ มึงเป็นใครอ่ะ ยิงโผล่มาได้ไง คือยังไงกูต้องฆ่าหรือไง เออ อึ๊บ อยู่ไหนครับช่วยโผล่ให้ผมเห็นทีได้ไหมอึ๊บ สวนคนละหมัดสองหมัด เฮ้ยนึกว่าพวกแกเป็นใครที่มาท้าทายพลังของข้าฮะ โอเค ต่อไปเราก็แค่หมุนตรงนี้สินะ หมุน หมุนมือด้วยคือนึกมันจะหมุนอัตโนมัติ ยังไงต่อจะต้องไปไหน ไม่น่าจะล่องหนนะทางเนี้ย ลองมา ล่วงแน่นอน ไปอีกทางแล้วกัน ไม่ไงพรไม่ใช่พรบอนไฟนะฮะเจอบอนไฟเปิดบอนไฟก่อนเมื่อความสงสัยของเราไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งที่เราอยากจะทำก็คือ <laughs> ในเมื่อเมื่อกี้มันยังมีสะพานล่องหน ตรงนี้มันก็ต้องมีสิวะ โอเคครับเข้าใจแล้วฮะ สะพานล่องหนจริงๆด้วย หาลาก ใช่ที่ไหนแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าข้างหน้าจะเป็นทางที่อันตราย ทางที่ดี เราควรเปิดไฟไว้ก่อน มา ใครหน้าไหน ก็เข้ามาฮึบ ตีตี ตายซะตายซะ งั้นแหละ ฮึบ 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 ฝ่ายเฝา ดาบเบลินเท่าไหร่จากดาบเบลินอะ ตรงนั้นมีของ จะรออะไรอยู่ล่ะเก็บของสิตรงนี้ก่อนไง มาตัวนี้เราก็ต้องจ้าเอกอะตัวนี้ ฮึบ ฮึบ ฟาดข้างหน้า เพราะเกาะแตกนั่นเอง ตายซะ
And I need you. And I miss you.
ดิ้นเดี่ยวเดี่ยวไปดี เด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  ตัวเปิดได้ปะ ไม่ได้ ต้องเข้าทางไหนวะเนี่ย เขียนตรงนี้ไม่มีของให้เก็บแล้วนะฮะไปดีกว่า ตรงนี้อ่ะ เปิดได้ปะ ล็อก เปิดจากข้างในแน่เลย เดี๋ยวมันต้องไปหากุญแจอีก ไม่นะ อ๋อนี่ไงเข้าได้ตรงนี้เข้าได้ ไปต่อแต่ก่อนจะเข้าไป เราต้องเผาดาบไว้ก่อน โอ้โหมีสามหน่อรอคอยฉันอยู่แล้ว โอ้ทางนี้ปลอดภัยงั้นทางนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวก่อน หาช่องแถวนี้ มันจะมุดไปข้างๆได้ มีปะ มีไหมเออนี่ไง อ้าว แต่ว่าตรงนั้นมันน่าจะเป็นห้องปิดตายหรือเปล่า เลยเข้าไม่ได้ โอเคในเมื่อเป็นห้องปิดตายเราก็อย่าได้ใส่ใจเลยนะ แต่ก่อนอื่น สงสัยเนี่ยที่นี่จังเลยจ้ะ อ่ะเปิดสิ อ๋อตรงนี้ไงก็จะเปิดตรงนั้นได้ อะไรวะ เผาเพิ่ม อะไร ยังไง ตีเอา ตี ฟาดหน้า แล้วก็ตายไปซะ ให้ของฉันด้วย ต้องอย่างนั้นสิ ในแหวนมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ พวกยิงไฟนั่นบอส งั้นเดี๋ยว จะต้องเข้าไปเจอบอสเลยแล้วกันนะฮะ โอเค พวกนี้ โอ๊ย ก็หลบแล้วก็ยังโดนอีกเหรอ โอ้ย แล้วเข้าไปเจอบอสในสภาพนี้นะ เป็นใครเอ่ย เผาดาบก่อนแล้วกันนะฮะ อัลบิส อะไรเนี่ย เป็นเทพ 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 แต่ไม่ควรทำร้ายมนุษย์อย่างผมนะครับ ได้โปรดละไว้ชีวิตผมสักคนหนึ่ง แล้วผมจะไว้ชีวิตท่าน ในเมื่อ พูดกันไม่ฟังก็ต้อง ทำร้ายร่างกายกัน แป๊บหนึ่งนะ อะไร มุดหนี แม่ มา เอาบิสเหรอฮะ อะไรโจมตีมั่วโจมตีก็ไม่โดน อะไรวะ เอ้ย ตีไม่ทันมันมุดหนี แก โอ้ธนู คือยังไง กึบก่อน ไล่ตามเวรละชี้หายแล้วทำไงวะเนี่ย โอ้โหตามไม่หยุดด้วย โอ้เฟสสองมันนี่โหดจังวะ โอ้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  จะตายไหมเนี่ย โอ้กึบเลย โอ้ย ตีก่อนเลยตีก่อนได้เปรียบตีก่อนได้เปรียบ ตีก่อนได้เปรียบ ตีอีก ตีอีกที เอามุดหนีมันมุดหนี มันเอาเผาอะไฟอะมันเป็นไฟละ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน นี่เข้าใกล้มัน ชี้หายละ เอาชี้หายละ อือหืออือหือ โอ้ธนูก็ไล่ตามอีกโอ้ย อะไรวะเนี่ย แล้วก็โอ้โห โอ้โห โอ้โห โกงจัด โอ้โห อีกนิดเดียวเอง โอ้โซอยู่ข้างหน้า ก็ไม่ต้องกังวลเลยฮะ รอบนี้แหละ รอบนี้เอาจริงแล้วเมื่อกี้คือดูเชิงไงฮึบ สวยเริ่มมาก็สวยแล้ว อะไรวะ แล้วโซก็ตกไกลไกล
A few moments later.
อีกแล้ว รอบนี้โซจะอยู่ข้างหน้านะ นี่ไหมนั่นไง เผาดาบก่อนเลย เอาเลิกเอาเชิงเอาเลิกเอาชัย อะไรวะ โอ้ย หลบหลบ โอ้โหโดนขึ้นสีม่วงก็ไม่ได้ ขี้โกงอย่างไรวะบอสตัวนี้ สมเป็นอัลบิส ไออะไรวะ Devourer of God สมแล้ว บอส Dark Souls มันต้องอย่างนี้ มันต้องอะไรก็ไม่รู้อย่างนี้ โอ้โห เกลียดจริงเลย ฝันมืดฝันมืดก็เป็นของเราสิครับ คึบก่อนขอคึบ เอาเลิกเอาเชิงไว้ก่อนเอาเลิกเอาชัย ไอ้แกธนูอีกแก แล้วเดี๋ยวก็จะต่อด้วยท่าปล่อยลำแสงขึ้นแสงสีม่วงมาเพื่อดักเรานั่นไง ว่าแล้ว โอ้โหกึบเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย กึบ กึบ โอ้โอ้ จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละโอ้ย เอ้ย มันใช่ไหมเนี่ย ฮึบ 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 โอ้โหปล่อยรัวๆ ปล่อยรัวๆเลยนะ ปล่อยรัวๆเลยนะ ตีหาง ตีหางหรือเปล่าไม่รู้แต่ มันอยู่ตูดอะขอตีตูดหน่อยกิ้งหนีโอ้ เกือบไปยาเหลือขวดสุดท้ายแล้วนะต้องใช้ให้มีค่า นั่นแหละ นี่แหละจังหวะนี้แหละ โอ้ แลกกันเลยมา ฮึบเออชนะแล้วโว้ย โดยที่ฉันยังเหลือยาอีกหนึ่งขวด เป็นบอสที่โอเคใช้ได้เลยฮะยากใช้ได้เลยรู้สึกชอบตัวนี้ฮะรู้สึกยากกว่าตัวที่ผ่านๆมาโอเคฮะสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปและสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ